Ma no.
น้องวีครับ ปิดไอ้นั่นไปหน่อยมันเย็นอ่ะ ปิดประตูหน่อย
Tu chiudila, scusa. È la maniglia. Non è che posso autochiudermi. Cioè, faccio così. No, non posso.
มนสวัสดีจ้า โอ้โห มาอย่างรวดเร็วเลยนะมน คือวันนี้จูมา late มากอะ มา late แบบว่าเพิ่งเสร็จอย่างเงี้ย เก็บขยงขยะในบ้าน <laughs> พี่รอ <laughs> Vediamo se ora legge cosa che scrivo. <laughs> Sì, leggo tutto. <laughs> ไหนมีแซวมนดูสิมีแซวด้วยเนาะเปียโรมีแซว มีแซว Come stai เปียโร เฮ้ยจัวลืมถามมน เพราะว่าเขาเรียกอะไรนะ ปกติแล้วนะมนอ่ะเอาอะไรนะยอมต้อง genius จริงๆไอ้นั่นโอ้ข้อความไอ้นี้ ลืมถามมนว่าเอาอะไรนะ คลิปอะที่ถ่ายไปนะเอาไปลงในกลุ่มไหน เพราะว่าเออยอดดีมากอ่ะ นั่นแหละ เออ เราก็อยากปังมั่งเนาะ <laughs> จะปังหรือพังเนี่ย <laughs> เออใช่ไหม มนมีไอ้นี่ป่ะใช้Facebook หรืออะไรป่ะ Ciao ciao. Se non mi leggi <laughs> ti giuro che ti cancellavo. <laughs> Metto in primo like. Bravo, bravissimo. Sì, metti like adesso. Perché se adesso comincia così, si leggo tutto. Perché quando che c'è tanti e commento, e anche guarda, l'altro ieri io sono andata a casa di Mon, si chiama Sawadee Italy. C'è gente tantissimi, perché anche lei non si, qualcuno è eletto, però qualcuno bisogna saltare perché se quando che sei tante e così bisogna saltare pochino anche มาลงในด้วยแหละตอนแรกมันปังเองโอเคโอเค ใช่เพราะแบบว่าก็อ๋อแบบจุ๊มองว่าอ๋อสงสัยว่าเออไปโพสต์ที่ไหนด้วยหรือเปล่าประมาณเนี้ยแบบว่าเออแบบปังมากอ่ะเออปังปังมากๆเลยสวัสดีครับคุณจุ๊คนน่ารักขอบคุณมากค่ะวันนี้น้องจุ๊เป็นแมวนะจ๊ะวันนี้เห็นไหมเป็นแมวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> ไม่ใช่แมวหรอกมันเป็นเสือ ใช่ไหมมีความเป็นเสือด้วยวันนี้มาลงในโอเคโอเคเนาะ หลังๆก็ลงในเพจด้วยใช่ไหมอ๋อเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบเออลงแต่ในเขาเรียกอะไรอย่างจูเนี่ยลงแต่ในไอ้นี้อย่างเดียวอ่ะมันเขาเรียกมันกระจายไม่เยอะพออ่ะเนาะเออใช่ ก็เลยแบบเออ อ๋อเหรอไม่ค่อยใช่ไหม Ah, esatto, sono leggere non è bello, meglio parlare di qualche tema. <laughs> Ok, dai, laไปPiero, come stai? Per qua, no, adesso in Germania mi sembra anche tante anche. In Germania, com'è? È quota anche adesso แต่เพจไม่ปังใช่ไหมอืมก็แสดงว่าก็คือเหมือนแบบเป็นการแชร์กันในระหว่างคนที่ดูกันเองอะเนาะดูแล้วก็เขาก็แชร์ต่อใช่ไหมสวัสดีจ้าน้องมาร์จ๋านะจ๊ะพี่จูสวัสดีค่ะพี่มนเช้าเช้าพี่โรด้วยนะคะ รถค่ะก็มานะคะรถสวัสดีจ้าคนกระจายข่าวนะคะช่วงนี้มีข่าวให้กระจายเยอะเลยใช่ไหมจ๊ะที่เมืองไทยเนาะหมายถึงว่าปกติมนอ่ะเขาจะแชร์ข่าวเกี่ยวกับข่าวเมืองไทยเนาะใช่ แล้วเป็นไงบ้างข่าวที่เมืองไทยตอนนี้คือถ้าแชร์สวัสดีค่ะพี่จุ๋มค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีนะคะที่เข้ามาแล้วด้วยนะคะจุ๋มเมื่อวานไลฟ์ตอนแรกโดนตัดสัญญาณ ฮะจริงดิ อ้าวเหรอ เพราะว่าที่จูเข้าไปคือมันจะทันรอบอ๋อนั่นคือรอบสองเหรออาจูนึกว่ามนน่ะหลุดไปเอง เหรอ อ๋อแสดงว่ามนตั้งหัวข้ออะไรจูไม่รู้ ก็คือจูไปทันรอบสองคือรอบสองคือตอนนั้นเหมือนกับตากผ้าเสร็จมั้งอะไรประมาณนี้คือนะวันอาทิตย์ทำงานบ้านวนไปอ่ะเนาะก็เลยว่าเฮ้ยงงแบบทำไมมันถึงแบบ อ๋อไม่ถ้าเกิดตอนแรกถ้ามนไม่ได้บอกอะไรก็ไม่ได้งงหรอกเนาะแต่ว่าเฮ้ยปกติมนก็พูดเล่าบอกข่าวธรรมดาเองนี่เนาะ ว่าเอ้ยจะมาตัดได้ยังไงเพราะอย่างกรณีบางคนที่ขึ้นไม่ได้โน่นนี่นั่นไม่ได้เพราะว่า หัวข้อที่ตั้งอ่ะหัวข้อที่ตั้งมันจะแบบเขาเรียกอะไรนะ นั่นน่ะมันก็จะแบบว่าไม่ได้ใช่ไหมดีค่ะคนกระจายข่าวนะคะรถเนาะใช่จริงๆตอนแรกมนนึกว่าสัญญาณไม่ดีแต่ไม่ใช่ไม่ได้ลงอะไรแรงเลยนะนั่นน่ะดิจูก็ว่าอยู่เนาะแบบปกติมนก็ลงปกติใช่ไหมแบบว่านะเหมือนแบบ มาแชร์กันปกติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม Sto bene, ma voi in Liguria dovete stare molto attenti. I Lombardi e i Piemontesi hanno le case a mare in Liguria e cercano di venire da voi per la Pasqua. No, no, non si può venire, sai, perché qua c'è polizia, qualunque parte, anche tu vai a fare la spesa, c'è anche la polizia che fermano, che vuoi guardarlo dove vai, anche qua in Sanremo è pieno di polizia, anche, sai, Piero, è impossibile che loro vengono, lo so che come solito piemontese o anche Lombardi e loro hanno case anche qua vicino mare, però sì, non si può. Prima quando che c'è Rosse, solo Lombardia, è lì, è gente che muovono casa vicino mare, così, ti ricordi che c'è un giornale che ha detto trovato da Lazio, quella lì anche da Piemontese, no, non Piemontese, da Milano anche เนาะแล้วก็ เพียโรเขาเลยบอกว่าสวัสดีจ้าหนิงสวัสดีนะจ๊ะเข้ามาแล้วด้วยเนาะ Lo so, ma molti ci stanno provando. Eh sì, lo so, lo so, lo so. Però comunque non lo so se sono vero o no. Dicono che 25-26 supermercato e chiudono. Secondo me se loro chiudono supermercato 25-26 pazzesco, no? Veramente ฮะแล้วก็มนทักทายโรสด้วยนะคะทักทายทุกท่านค่ะหนิงบอกฟังนะจ๊ะขอบคุณมากๆจ้ะน้องหนิงจ๋านะจ๊ะ วันนี้อุ้ยวันนี้คนแบบไลฟ์เยอะมากขนาดแบบตอนเช้ามาใช่ไหมจูเพิ่งตื่นก็เข้ามาแบบหน้า YouTube ใช่ไหมโอ้แม่เจ้า ไลฟ์กันแบบว่าเฮ้ยขึ้นตัวแดงเต็มไปหมดเลยไปแบบไปไม่ถูกไม่รู้จะไปบ้านใครก่อนดีอ่ะ คือก็เลยแบบเมื่อเช้าใช้ลักษณะของการวิ่งเลยวิ่งก็คือแบบว่าคือใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะตอนเช้าคือแบบว่าอยู่ในครัวก็แบบเพิ่งตื่นเนาะก็เลยแบบวิ่งไปบ้านนั้นแป๊บวิ่งไปบ้านนี้แป๊บอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่าไปไม่ทันจริงๆแบบเยอะมากๆเลยเนาะ พี่โรก็เลยบอกว่าเมื่อกี้ระวังไว้นะแถบที่บ้านจูอยู่คือแถบลิกูเรียคือมันแถบนี้มันติดทะเลใช่ไหมเขาบอกว่าคนแถวเพียมอนเต้หรือแถบพวกลอมบาเดียเขามีบ้านอยู่ที่แถบนี้ด้วยเขาก็จะแบบว่าหนีจากนั่นมาและมานี่คือไม่ได้ตอนนี้คือถ้าหากว่าคุณจะไปไหนคือคุณต้องมีแบบเขาจะเช็คนะเขาจะเช็คว่าคุณไปไหนคุณบ้านอยู่ตรงไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือจะไปไหนไกลๆแบบนั้นไม่ได้เลยนะตอนนี้คือไม่ได้จริงๆนะนอกจากคนที่ทำงาน ถ้าหากคนทำงานแบบเกี่ยวกับ ในซูเปอร์มาร์เก็ตเกี่ยวกับอะไรที่เอาง่ายๆเหมือนที่เขาสามารถอะไรเกี่ยวกับของกินร้านขายยาโน่นนี่นั่นหรืออะไรตามที่จุ๊เคยเล่าไปแล้วในคลิปอันนั้นน่ะได้แต่อันนี้ไม่ได้นะคะถ้าเกิดสมมติอย่างคุณจะหนีไปเฉยๆเนาะพอดีงานยุ่งเลยไม่ได้ไปบ้านใครเลยนะโอ้ขอบคุณมากๆคุณวัฒนาตอนเช้าคือพอดีจุ๊เพิ่งตื่นแล้วแบบประมาณสักน่าจะ 9:30 นได้ เข้าไปโอ้โห คือไปไม่แบบ คือเยอะมากจะเยอะจนแบบคือเยอะจนเราไม่สามารถจะไปเฝ้าบ้านใดบ้านหนึ่งได้ก็เลยใช้ลักษณะของการแบบแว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 บไปนะคะอย่างเหมือนบ้านอาร์ตก็เหมือนกันเนี่ยอาร์ตก็มาแล้วสวัสดีนะจ๊ะอย่างเหมือนบ้านอาร์ตก็เหมือนกันจุก็ไปได้แบบวิ่งไปวิ่งมาเลยเมื่อเช้าแบบโอ้โหขึ้นกันแบบเยอะมากเลยนะ ก็เลยแบบวิ่งแบบวิ่งไปวิ่งมาเลยเมื่อเช้าอ่ะวิ่งจริง เพราะว่ามีใครนะที่ขึ้นเมื่อเช้า เห็นอาร์ตด้วยอาร์ตแล้วก็มีใครอีกนะหลายคนอะเยอะมากเลยแล้วก็ขึ้นกันตอนเช้าด้วยนะอันนี้จูก็ไม่มั่นใจว่าอาร์ตยังขึ้นอยู่หรือเปล่านะว่าเข้ามาอาร์ตลงหรือยังอะ น่าจะยังไม่ลงมั้งหรือเปล่าน่าจะให้อันนี้น่าจะเป็นอีกช่องหนึ่งมาด้วยเนาะ อาร์ตทักทายทุกคนนะคะกด love ให้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้จูมาสายอะมาสายเพราะว่ามา 11 โมงแล้วอะกว่าจะเสร็จโน่นนี่นั่นลงแล้วอาร์ตลงแล้วใช่ไหมจ๊ะเมื่อกี้จูเข้าได้ไปแป๊บเดียวเนาะไปแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็จูก็ออกมานะเพราะว่าต้องมา เก็บของโน่นนี่นั่นต่ออะไรประมาณอย่างนั้นเนาะ <laughs> อุ้ยลืม มา เดี๋ยวนะคะจูจะมาอัพ อะไรเนี่ย คือพอเช้ามาโน่นนี่นั่นแบบเนาะพอมีข้อความมาหน้าจอมันจะวูบวาบ หน้าจอวูบวาบมากเวลามีแบบข้อความหรือ message เข้ามาเนาะอย่างนี้เลยคิดถึงรีบมาหาเลยครับนี่ตายแล้วอาจ๋าสาวๆเต็มบ้านเลยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เล็กก็เข้ามาแล้วด้วยเนาะเล็กสถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างอาเบงกา สบายดีกันหรือเปล่า เพราะที่เนี่ยโอเคสบายดีกันเนาะแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ พอเขาเรียกอะไรนะ พอไม่ได้ออกจากบ้านกันอะเนาะมันก็จะแบบประมาณว่าทั้งๆที่ปกติแล้วนะเราจะไม่ออกบ้านกันก็ได้เนี่ยปกติก็คืออย่างช่วงบ่ายๆจูก็ไม่ค่อยได้ออกบ้านนะเวลาช่วงหน้าหนาวนะแต่พอช่วงหน้าไอ้เขาเรียกอะไรนะช่วงเช้าอ่ะปกติจะออกบ้านกัน แล้วก็ช่วงเย็นก็จะอยู่บ้าน พอเขาบอกว่าไม่ให้ได้ออกบ้าน มันมีความรู้สึกเหมือนประมาณว่าเฮ้ยนิดๆไหมมีความรู้สึกเฮ้ยเหมือนแบบ เหมือนโดนถูกขังอะไรประมาณนี้เหมือนโดนห้ามอะไรประมาณนี้ป่ะนิดๆอ่ะเนาะ มันเหงาใช่ไหม เล็กเล็กลองทำช่วงที่ หยุดนานๆเนี่ยลองทำ YouTube ดิเพราะว่าการทำ YouTube ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะ เพราะอย่างจูเนี่ย Ora vado, stammi bene, ciao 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 Piero, grazie grazie per venire, grazie แล้วก็คือมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะอย่างจูเองก็เหมือนกัน ขึ้นมาอยู่แต่บ้านเซ็งมากอยากไปเที่ยวบ้างครับ <laughs> อยู่เมืองไทยยังดีนะอาร์ตยังแบบว่าเที่ยวละแวกแบบ คือยังอยู่ในละแวกบ้านได้นะบ้านเมืองไทยคือมันก็จะแบบโปร่งๆโล่งๆกว่าใช่ไหมแต่อย่างที่จูอยู่นะมันจะเป็นลักษณะแบบว่าคือแบบเป็นอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดกันนะเป็นตึกๆอ่ะแล้วก็อย่างคุณออกนอกบ้านได้ก็แค่ระเบียงบ้านนะแล้วก็อยู่ในบ้าน หรือไม่ก็คุณก็ออกไปซื้อกับข้าว แค่นั้นแหละมันถึงจะออกได้ ก็ไม่กล้าไปอีก <laughs> ก็ไปแค่เขาเรียกอะไรนะ ไปที่ที่ไม่มีคนเยอะนะแค่ไปซื้อกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะใกล้ๆบ้านอ่ะอาร์ตไปได้ไม่ใช่เหรอ คือเช้าจันทร์เป็นอย่างนี้ตลอดครับ เช้าจันทร์คือหมายถึงว่ายังไงนะคะ คุณวัฒนา เช้าจันทร์คือหมายถึงว่ายังไงไม่เข้าใจ คือจะเป็นอย่างนี้ตลอด หมายถึงว่าจะเป็น คือเอาหมายถึงว่ามันจะดูเซ็งมันจะดูน่าเบื่ออย่างนี้หรือเปล่าครับ คุณวัฒนาหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าจูรับมุกไม่ทันหรือว่ายังไง <laughs> วันนี้คุณวัฒนาก็จะเรียบร้อยนิดนึงนะจ๊ะเล็กนะคะ เพื่อนจูเป็นเขาเรียกคนไทยเนาะที่อยู่อิตาลีด้วยเช่นกันนะคะ ก็คืออยู่ที่ ห่างจากบ้านจูนะประมาณสัก 40 นาทีขับรถเนาะ ตอนเช้าวันจันทร์มันจะยุ่งยุ่งอ๋อครับครับใช่ใช่ใช่เลยนะ มาแล้วนะจ๊ะขี้อวดของเรานะน้องเพชรนะสบายดีหรือเปล่าเนาะช่วงนี้เมืองไทยเขาก็ประกาศเคอร์ฟิวนะเอ๊ะประกาศหรือไม่ประกาศ เมื่อเช้าเห็นพี่เหมียวพูดจูก็เลยงงไงงงว่าเอ๊ะ สรุปเขาประกาศหรือไม่ประกาศกันแน่ เพราะว่าเห็นพี่เหมียวบอกว่า หรือว่าพี่เหมียวพูดเล่นจุ๊กก็ไม่รู้นะ ที่ว่าอะไรนะ เลิกประกาศเคอร์ฟิวแล้วเหรออันนั้นจุ๊กก็เลยไม่รู้คือว่าอย่างวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปตามข่าวของที่เมืองไทยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปดู ว่าสถานการณ์ ประกาศจ้าเอาประกาศอยู่ใช่ไหมถ้างานราษฎร์งานหลวงเต็มไปหมดเลยครับ นั่นสิคุณวัฒนามาช่วยจู้หน่อย ขึ้นไลฟ์ได้เนาะจูก็แบบว่าไปเก็บขยะโน่นนี่นั่นก่อนอะไรประมาณนี้คือหมายถึงเก็บขยะรวบรวมใส่ถุงเอาไว้ แล้วเดี๋ยวนะตอนบ่ายเดี๋ยวแฟนออกไปซื้อกับข้าวก็ให้เขาลงไปทิ้งด้วยอะไรประมาณอย่างนั้นเนาะ สวัสดีจ้ะน้องชาตรีลงแล้วเหรอ ขึ้นไลฟ์ลงแล้วเหรอจ๊ะพี่จุกสวยมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณน้องขา คุณสวัสดีครับทุกคนด้วยนะรักนะลูกมิกดีครับน้องมุกมิกสวัสดีค่ะลูกมิกสวัสดีค่ะจุกแถวบ้านมีคนทำผิดบ้างไหม ไม่ค่อย ใช้คำว่าไงดีอ่ะไม่ค่อยจะนะไม่ค่อยจะเลยนะมน แล้วส่วนใหญ่เวลาคนที่ออกจูเห็นนะมองจากที่บ้าน ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนก็จะใส่ไอ้นี่มากขึ้นนะ น้องวีระวังหนังสือปลิวนะ แล้วก็ สวัสดีค่ะอาเปียกสวัสดีค่ะอาเปียกป้าจูปากแดงนะคะ <laughs> นอนยังไม่หลับ มาร์ทสวัสดีจ้ามาร์ททำไมถึงนอนไม่หลับจ้าเกิดอะไรขึ้นคิดถึงจูเหรอ <laughs> คิดถึงจูแน่ๆเลยใช่ไหมใช่ไหมไออาร์ตคนหล่อดีครับใช่ไหมสวัสดีนะ